กราบสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับ สวัสดีพี่น้องทางไกลทางไกลว่าพี่น้องทางสปป.ลาว ครับ ที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจ โดยดีมาตลอดครับพี่น้อง ที่เห็นที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือข่าเป็นข่าเหลืองเด้อครับข่าเหลืองไง สวนนี่สวนย่อมหน่อยๆจังซี่ก็ยังหลายก่ออยู่ครับ ยังเป็น40 50ก่อพุ่นละครับ เอาเดี๋ยวเขามามันก็จะหกจักหน่อยเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ทำความสะอาด เพิ่นสิปล่อยเลยเด้ครับตามธรรมดาปกติแล้ว บางคนปลูกไว้ มันเฮ็ดดีปานใดก็ตายคือเก่าครับก็เฉาก็ ใบเหลืองใบแหมลงคือเก่าครับอันนี้แต่ว่าสวนนี้บ่เคยเป็นหยัง ก็สิอยากเอามาให้พี่น้องเบิ่ง เป็นจะเอาไปปลูกครับ อันนี้ข่าเหลืองใหญ่ นี่ครับ เบิ่งลำ ข้างล่างนี่มันก็สิบ่งามคือจังข่าเกษตรแดงใหญ่เด้ครับพี่น้องอันนี้เป็นลำเก่าลำเก่าที่เพิ่นบ่ได้แต่งลำเก่าบ่ได้แต่งคือว่ามันสิเฉามันสิไปตามธรรมชาติของเพิ่นเองมันสิเหี่ยวมันสินี่ครับเห็นบ่นี่ครับ บ่แม่นข่าตายเด้ครับเพิ่นบ่ได้แต่งมันก็เลยจังบ่งามบ่สะอาดปานใดครับจังซี่ครับนี่จังซี่เป็นลำเก่าจังซี่ครับนี่ครับ ถ้าอยากให้มันงามอีหลีเราก็ตัดตัดตัดซุมนี้แหละครับตัดจำๆจักหน่อย คือจังซี่ครับ นี่ครับ ถ้าพี่น้องอยากได้เอาไปปลูกก็มาเด้อครับเด้อมาเอาเด้อหรือว่าสิโทรติดต่อมาหาผมก็ได้ครับเบอร์โทรใต้คลิปคือเก่า พุ่นล่ะครับ งามเบิ่งลำก็แดงเบิ่งลำก็งามครับพี่น้องพุ่นล่ะ สด สดชื่นแต่ว่าข่านี่คือจังผมบอกประจำแล้วครับนี่ก็ข่าคัน ถ้าข่าถ้าสิสมบูรณ์ถ้าสิให้มัน งามมันดีอยากให้เบิ่งข่างามก็คือเบิ่งใบจังซี่แหละครับโดยเฉพาะข่าเหลืองถ้าได้ใบสดๆจังซี่ติ สุดยอดครับพี่น้อง ตามที่ผมเห็นมาหลายๆสวนนี่ข่าเหลืองนี่ส่วนมากใบสิบ่ดีแบบนี้เลยครับใบสิบ่เขียวบ่สดแบบนี้ มันสิออกเหลืองจังหน่อยออกแหมออกใหม่ก็มีครับพี่น้อง อันนี้เบิ่งในเพียงความสูง3 เมตรเลยครับนี่สูง ความสูง3 เมตรข่าเหลืองมันสิมีหลายพันธุ์คือกันเด้อครับพี่น้องบ่แม่นข่าเหลืองก็สิว่าข่าเหลืองอันเดียวไปเลยบ่แม่นเด้อครับมันสิมีหลายสายพันธุ์คือกัน ข่าเหลืองตัวนี้เป็นจะเอาไปปลูกครับพี่น้อง สวนนี้ เบิ่งครับ คือแล้วครับ เข้าไปข้างในบ่ได้ครับมันหก หกเลยให้ คุณครับ งามไปหมดครับพี่น้องบ่มีหม่องติ เป็นแต่เอาไปปลูกได้ครับพี่น้องผู้ใดมักปลูกข่า เอาไปปลูกตามหัวตามสวนปลูกไว้ใส่กินก็ได้เด้อครับพี่น้องข่าเหลืองใส่ต้มใส่กิ นี่ครับเป็นข่าเหลืองเป็นข่าที่ เป็นอาหารหรือว่าเป็นยาก็ได้เด้อครับข่าเหลืองนี่ครับ แล้วถ้าเสียเอาไปเฮ็ดแต่ว่าอัน สวนนี้ถ้าเอาไปปลูกได้ว่าอันงามๆเขาเอางามๆไปปลูกสิมันสิดีเด้อครับพี่น้อง ข่าสวนนี่ผมซ่อมเบิ่งบ่เคยเป็นแห้งเป็นใบไม้ใบแห้งใบเหี่ยวใบเฉาลงจักเที่ยครับมีแต่เขียวสดแบบนี้อยู่ตลอดครับพี่น้อง ผมก็มาเบิ่งประจำอยู่สวนนี้ก็ได้ ครับ มาข่าเจ้าปลูกจังได๋มางามแล้วก็ว่าก็ปลูกตามธรรมดานี่ครับข้างล่างนี่ก็บ่ได้ยกร่องยกหยังเด้ครับพี่น้องก็ปลูกไปธรรมดาแต่ว่าดินนี่มันเป็นดินทรายล้วนเด้ครับ นี่ครับ เป็นดินทรายล้วน มีแต่ก่อใหญ่ๆ ครับ ครับออกมาหม้องนี้ก็แม่น สวนกล้วยเพิ่นสวนผสมครับ สวนผสมแล้วแต่คิดพ้อสิปลูกของเพิ่น มีอันใดก็มาปลูกมาฝังไปเลยแล้วว่ะ อันนั้นก็แม่นข่าเหลืองเด้อครับนั่น นี่ครับเห็นใบเลี้ยวๆจังซี่ครับ ใบเลี้ยวๆจังซี่ก็แม่น ก่อเก่าดั้งเดิม ก็ถือว่างามเด้อครับพี่น้องกันได้จังซี่นี่ครับนี่ครับเบิ่งใบ นี่ครับอันที่แห้งๆใหม่ๆนี่บ่แม่นข่าตายเด้อครับมันเป็นลำเก่าเห็นบ่ครับลำเก่าจะว่าหักบ่เปาะได้พุ่นล่ะครับนี่ นี่ครับ ถ้าเราเห็นจังซี่ถ้าเป็นใบแบบไอ้ใบใหม่ๆจังซี่ถ้ามันเหลืองมันใหม่จังซี่แสดงว่าข่ามันบ่ดีแหละครับอันนี้คันเป็นสดๆจังซี่ถือว่าโอเคครับพี่น้อง ให้ดอกกระเจียวยังอยู่ตัวนี่แหม พูดแล้วครับ นี่ฮอดดอกกระเจียวบัดนี้พูดแล้ว พูดแล้วครับ โอ้ มันอยากเฒ่าจักหน่อยล่ะตัวดอกกระเจียวนี่ก็ได้เฒ่าก็สิกินได้คือเก่าล่ะครับพูดแล้วครับหลายอยู่อากลากแล้วมากินบ่ได้นี่แหม มันยังหลายเถอะพูดล่ะข้างล่างข้างหลายครับพูดล่ะ พูดแล้วครับ ข่าเหลืองเลยครับพี่น้องนะข่าเหลืองครับ เป็นข่าเหลืองสวนข่าเหลืองโดยเฉพาะครับพี่น้อง ครับเบื้องใบ ครับ ครับมาหม้องนี้คือสวนก้อนนั่นครับสวนที่ ทางสวนเฮาได้ส่งให้พี่น้อง ก็เหลือบ่หลายเหลือประมาณจัก40ก่อมีแต่ก่อใหญ่ๆเด้อครับนั่นครับ สวนนี่ก็อยู่200กว่าก่อ ก็ขายไปนำพี่น้องเพิ่นก็ลงมาเอานำแล้วก็ส่งใส่กล่องให้พี่น้องนำแหน่ ครับ นี่ครับตรงนี้ แต่ว่าสวนไม่สิเปิดแล้วเด้อครับพี่น้องแต่ว่า ก่อนี่ก็สิบ่ทันได้เอาให้แล้วครับบัดนี้ สิเอาสวนใหม่ให้เลยเอาซุ่มงามๆให้เลยครับบัดนี้ เพราะอันนี้เขาก็สิเอาไปแยกปลูก สิบ่เอาให้พี่น้องเด้อครับช่วงนี้ ครับ ก็สิมีบางกอเป็นแต่เอา2กอ3กอเป็นแต่เอาอยู่ครับถ้าพี่น้องบ่เอาหลายเอาบาง10กอก็มาเอามาเลือกเอาเบิ่งเด้อครับเด้อ นี่ครับเหลือบ่หลาย มาเลือกเบิ่งเอาเลือกเอาเป็นกอเลยครับ กอละ400 500ว่ากันเอา ครับบ่แพง ให้เลือกคันเอาประมาณ10 20กอนี่ได้ครับ จะให้เลือกเอาเลยครับกอน้อยบ่ต้องเอากอบ่งามก็บ่ต้องเอาให้เลือกเอา ถ้าคือจังกอนี่ครับ กอนี่ขยายได้เป็นห้วยบ่ต่ำกว่า70เลยครับนี่70หลุม นี่ครับ500ครับ นี่จังสี่บ่ต่ำกว่า60 70นี่ครับมาเอาอยู่สวนหน้าสวนเลยก็500ครับพี่น้องจะให้ก้นเอา มาขุดเอาเลยครับนี่คือจังสี่ครับ อยู่นี่ผมว่าการันตีได้บ่ต่ำกว่า80นี่ บ่ต่ำกว่า80หลุม กว่านี้อันนี้เป็นข่าเกษตรแดงใหญ่เด้อครับนี่ ข่าเกษตรแดงใหญ่ ครับ ครับ นี่ครับใบข่าเกษตรแดงใหญ่มันสีใหญ่มันสีแตกต่างกันกับข่าเหลืองข่าเกษตรแดงน้อยมันนี่ครับใบมันสีเลี้ยว อันนี้ใบใหญ่ใบม่วนครับพี่น้อง ครับกอนี่เป็นตะสะอ่อนให้ได้พุ่นละ โอ้ยพุ่นละ มีแต่กอใหญ่ๆ กอนี่ได้เป็นร้อยครับได้เป็นร้อยหลุม ได้เป็นร้อยหลุมแต่ว่าคันเอาว่าง4กอ5กอก็ลดให้คือเก่าครับ10กอก็มาเอาเลยครับตีเป็น500คือเก่าครับพี่น้องมาเอาเลยหน้าสวนนี่ครับ500กอละ500 500ไปเลย ครับ ให้เลือกเอา ให้ว่าร่วมเอาเลยครับพี่น้อง กอใหญ่ๆจังซี่ครับ ถ้าพี่น้องสนใจก็โทรมาเด้อครับเด้อติดต่อมาได้คือเก่าเบอร์เก่าครับ เบอร์เก่าอยู่ใต้คลิปคือเก่าครับอยู่สวนนี่ก็ยังหลายแต่ว่าสวนใหม่เฮานี่เหลือเป็นพันนะครับเป็นพันกอ สวนที่เปลี่ยนสายพันธุ์นี่ครับบ่แม่นสวนเอาไว้สับน้อยกินเด้มันต่างหากครับถ้าสวนที่เอาสิไว้ถ้าเป็นสายพันธุ์ก็ต่างหากครับพี่น้องขอบคุณหลายครับพี่น้องจำแล้วชมเด้อขอบคุณหลายครับ